ก็เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมานะครับกับการแข่งขันเกม VALORANT ที่ประเทศไทยของเราเป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันที่โดนด่ายับมาก เพราะเป็นการจัดการแข่งขันที่ห่วยแตก เริ่มแข่งตอนบ่ายโมง จบการแข่งตอนตีสามของอีกวัน เซิร์ฟเวอร์แลนระเบิด การสื่อสารที่ผิดพลาด แข่งแค่ สาม คู่ แต่ใช้เวลาการแข่ง สิบห้า ชั่วโมง จนโดนแฟนเกมทั่วเอเชีย ด่าประเทศไทย เพราะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการจัดการแข่งขัน มันเกิดอะไรขึ้น และทีมงานที่จัดแข่งคือใครทำไมชิบหายได้ขนาดนี้ และพบกับผม ZzMan ช่วงนี้นะแว่น วี อาร์ เอ อาร์ มาแรง Ophtus เขาเลยรับตัดแว่นสายตาของเครื่อง วี อาร์ และ เอ อาร์ ทุกรุ่นใช้เลนส์ Retina X ถนอมสายตา ช่วยลดแสง หรืออาการแสบตา ตรวจสอบและวัดสายตาจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ ที่จะคอยให้คำแนะนำโปรโมชั่นลดจาก สองพันห้าร้อย เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาท แบบนี้เนี่ยต้องใช้แล้วปะ เรื่องราวดราม่านี้นะครับมาเริ่มมาจากการแข่งขัน VALORANT Champion Tour สองพันยี่สิบสาม Ascension Pacific มีทีมเข้าร่วมชิงชัยกว่า สิบ ทีม เป็นทีมระดับท็อปของลีกแต่ละประเทศทั้งนั้น อินเดีย เวียดนาม สิงคโปร์ เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และทีมจากประเทศไทย ซึ่งการแข่งรายการนี้จะหาหนึ่งทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุด นั่นหมายความว่าทุกทีมต้องการตั๋วใบนี้อย่างมาก และเป็นการเดิมพันที่สูง ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านห้าแสน บาท และรายการนี้เป็นที่ถูกจับตามองของแฟนเกมทั่วเอเชีย ก็มาจากทีมทั่วเอเชียเลยนะ โดยประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพสถานที่ในการจัดแข่ง โดยในรอบ group stage จะจัดขึ้นที่โรงแรมพูแมนแกรนด์สุขุมวิทถึงจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ แต่ทีม Organizer มาจาก One Up บริษัท Organize จากประเทศอินโดนีเซีย ที่เคยจัดแข่งเกม Free Fire Mobile Legends ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือนะ แต่ที่น่าสนใจคือ One Up จัดทัวร์นาเมนต์ออฟไลน์ในการแข่งลีกของอินโดนีเซีย split ที่ สอง ที่กรุงจาการ์ตามาแล้ว ใช่ครับ คู่ชิงลีกของอินโดนีเซีย จัดงานแข่งแบบออฟไลน์ ส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยยังแข่งแบบออนไลน์อยู่เลยครับ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ One Up นิดนึงนะครับว่าในรอบชิงลีกอินโดนีเซียเนี่ยเขาจัดอีเวนต์ได้แบบปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่กลิ่นความชิบหายเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อ Riot ได้เลือกทีม organize ก่อนที่จะประกาศสถานที่แข่ง ใช่ครับ Riot ได้เลือกทีมงาน One Up organize จากอินโดนีเซีย แต่สถานที่แข่งเนี่ยคือประเทศไทย ทั้งๆที่ประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีทีมงาน อี เอส แอล Thailand อยู่แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า Riot คิดอะไรอยู่นะครับ แต่เอาเป็นว่า Riot ได้เลือกทีมงานจากอินโดนีเซียมาจัดงานแล้วนะ เราไปเริ่มความขายขี้หน้ากันเลยดีกว่านะครับ โดยคู่เปิดสนามในรอบ group stage เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม XERXIA จากประเทศไทยกับ One Team จากไต้หวัน คู่แรกเนี่ยเริ่มประมาณ สิบสามนาฬิกาหรือประมาณบ่ายโมง ทางนักพากย์เนี่ยก็ได้เกริ่นขึ้นมาว่าจะพากย์แบบปกติพากย์สนุกสนุกหรือพากย์แบบมีข้อมูลมากไม่ได้ เพราะนักแข่งจะได้ยินเสียงนักพากย์ด้วย ผมก็คิดในใจว่าความสนุกเนี่ยมันจะลดลงไหม แต่ก็เหมือนจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะนักพากย์เนี่ยพากย์บอกตำแหน่งของผู้เล่นไม่ได้เลยฮะบางทีเนี่ยก็ปล่อย dead air ไปเลยนะ แต่สิ่งที่ได้มาแทนเนี่ยคือความลุ้นระทึก ยิ่งจังหวะ one on one เนี่ยเราก็โฟกัสภาพที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียว แต่ก็พอรับได้และเข้าใจได้นะเรื่องนี้ มีน้องผมคนหนึ่งครับที่ไปงานเนี่ยบอกว่างานเล็กตะมุตะมิมาก โดยในระหว่างการแข่งนะครับในแผนที่แรกมีการ technical pause กันบ่อยพอสมควรนะ แต่ก็แข่งกันได้แบบปกติทั้ง สอง ทีมสู้กันจนต่อ overtime แต่ก็เป็นทีม XERXIA ที่กัดฟันกำหมัดไล่ตบทีมวันไป สิบสี่ ต่อ สิบสอง win ชนะในแผนที่แรกไปต่อกันใน map ที่ สอง กับแผนที่ Haven ความชิบหายแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในราวที่ สิบเจ็ด สถานการณ์ในตอนนั้นทีมวันนำ XERXIA อยู่ สิบ ต่อ หก win ในราวนั้นอเลิร์ซื้อออเปอเรเตอร์ไม่มีเกาะมากัน site A แต่ทีมวันเนี่ยบุกเข้า site C และเก็บโรเล็กซ์ไปได้ก่อน แต่ทีม XERXIA เนี่ยก็ตัดผู้เล่นทีมวันได้ หนึ่ง คน และในตอนนั้นทีมวันก็ได้เข้า site และวาง spike และตั้งรับรอการ retake ของทีม XERXIA แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
Bay. Now then, instead, Alert will be relied on to try and make that lurk work. Has the operator in hand. Silong can be an opportunistic angle, but instead, the garage held together, and one team right now trying to, at the very least, keep things going.
Um,
Well,
yeah.
all good. It was a it was looking good for one team though. They had a handle onto the garage. They made sure that they were keeping tabs on it as much as possible, and that initial contact actually going in their favor.
You can actually see too here, knowing that on the defensive side that they, one team at least on their post plant.
ก็ตามภาพเลยนะครับ อยู่ๆเนี่ยเกมก็หลุดไปซะดื้อๆต้องยอมรับนะครับว่าโมเมนตัมและความมั่นใจเนี่ยตกไปอยู่ทางทีมวันทั้งหมดแล้วครับ และกำลังจะปิด win นี้ด้วยนะ แต่เกมเนี่ยดันมาเด้งหลุดซะก่อน จากประสบการณ์ผมเนี่ยสาเหตุก็น่าจะมาจากที่ทีมงาน สร้างห้องรอนักแข่งไว้นานเกิน ไม่ได้รีห้องพอแข่งไปสักพักเนี่ยห้องมันจะรีเอง และเกมก็จะเด้งหลุดแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจสาเหตุที่แท้จริงนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละ และประเด็นที่สำคัญที่สุดคือมันหลุดกลางเกม ตอนที่ทีมวันเนี่ยกำลังจะได้ win เลย ถามว่า XERXIA มีโอกาส retake และชนะไหม ก็ตอบเลยว่ามีครับ แต่ว่าน้อยมาก เพราะปืนเสียเปรียบ โดยทีมงานใช้เวลาในการแก้ปัญหานี้เนี่ยนานมาก และก็ขึ้นข้อความใน stream สดว่าเรากำลังเจอปัญหาทางเทคนิค และจะกลับมาอีกครั้ง แน่นอนครับด้วยการ pause ที่มันระยะเวลานานเกินไปนะแฟนเกมจากไต้หวันก็เริ่มเกิดความไม่พอใจเลยครับ และเริ่มด่าประเทศไทยว่าเฮ้ย มีความพร้อมในการจัดแข่งไหมเนี่ย มันนานเกินไปไหม จนเวลาผ่านไปชั่วโมงกว่าครับ เกมก็กลับมาสู่การแข่งอีกครั้ง และเริ่มใหม่ในราวที่ สิบเจ็ด สิบ ต่อ หก win คือตอนที่มันหลุดเนี่ยไต้หวันเข้า site และวาง spike ได้แล้วนะครับ แต่ทีมงานเนี่ยให้เริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ผมคิดในใจว่าถ้าทีมไทยพลิกกลับมาชนะมีดราม่าแน่ๆฮะ เพราะมันจะเป็น win ที่มีข้อครหา และก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมภาวนาให้ทีมไทยแพ้ เพราะถ้าชนะเนี่ยโดนโถมแน่ฮะ อย่างที่ผมบอกไปครับโมเมนตัมและความมั่นใจเนี่ยทีมวันมาเต็มมากๆครับใน map นั้น อย่างน้อยเนี่ยแพ้ไป และไปวัดกันใน map ที่ สาม เลยดีกว่า แต่ก็ยังว่านะ โทษทีมไทยหรือทีม XERXIA ไม่ได้หรอกครับ มันเป็นความผิดที่ทีมงานล้วนๆเลย และผิดที่ Riot ด้วย มึงมามอบเลยนะ Riot ถึงแม้จะกลับมาแข่งกันได้ปกติ แต่สุดท้ายก็เป็นทีมวันที่เอาชนะ XERXIA ไปได้ สิบสาม ต่อ สิบเอ็ด win ดูจากสกอร์แล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นได้เลยนะครับว่าการหยุดเกมไปชั่วโมงกว่าเนี่ยทำให้โมเมนตัมและความมั่นใจของทีมวันเริ่มเสีย แต่ผมก็รู้สึกโล่งใจและดีใจนะครับที่แพ้นะ ไปตัดสินกันใน map ที่ สาม กับแผนที่ Bind ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าด้วยความที่การแข่งเกม VALORANT เนี่ยมันมีการหยุดเกมและ pause เกม ทั้ง tech pause การขอ timeout และ half time มีการหยุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยบ่อยพอสมควรนะ แต่ก็เป็น XERXIA ที่นิ่งกว่าเอาชนะทีมวันไปได้ สิบสาม ต่อ สิบ win ทำให้ผลสกอร์รวมเป็นทีม XERXIA ชนะทีมวันไป สอง ต่อ หนึ่ง แผนที่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับเริ่มแข่งตอนบ่ายหนึ่งแต่กว่าจะแข่งจบเนี่ยก็ปาไป ห้า ชั่วโมงครับในคู่แรกนะ และถือเป็นการแข่งที่นานนานมากครับกับการแข่งขันเพียง สาม map ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงเนี่ยและจบคู่แรกไปตอน สิบแปด นาฬิกาหรือประมาณ หก โมงเย็น ในตอนนั้นเนี่ยน้องผมก็เล่าให้ฟังว่ากะจะดูคู่ สอง ต่อ กะจะเชียร์พี่กินเพื่อนฟ็อกสักหน่อย แต่รอไม่ไหวเลยครับ ดูคู่ XERXIA เสร็จเนี่ยลุกออกจากงานเดินกลับบ้านเลยนะ และแทนที่ทีมงานจะเร่งแข่งคู่ที่ สอง ต่อเลย แต่เสียเวลาไปชั่วโมงกว่า ก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรอีก กว่าจะเริ่มแข่งคู่ที่ สอง ได้เนี่ยก็ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าหรือ สิบเก้า นาฬิกาเป็นคู่ระหว่าง Fancy United Esport จากเวียดนาม กับทีม Neos จากประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งการเลือก agent ของทั้งคู่ในตอนเริ่มเกมเนี่ยมันก็ดูแปลกๆแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นแผนที่เขาคิดมาเนี่ยก็เป็นแผนที่เฉพาะตัวมากๆ และนี่คือการแข่งในคู่ที่ สอง ฮะ
I'm surprised it's Ja to be put into his Gecko spot. He's going to be in a very precarious position, I think, when it actually does come out to the execute, but this round doesn't count.
No. Okay. They're trying to aggress here just a little bit. Yes, I can. Decides to go for the frag, but Ja is there to get that takedown. Now is actually fighting back here.
Is this an actual <laughs> round? I can't even tell. I assume so, considering how they are kind of playing it out, but they're having some fun with this game here. Nizzy taking some damage. It's a two v two as it stands.
Well, roller on Senor Carl also. This is such a different look for Naos. Here we go with Jin trying to get that takedown, but Senor Carl still wins it anyway.
No way. <laughs> We're playing right now.
I'm just, I'm just assuming so.
<laughs>
We're pushing forward. And speaking of Fisher, doing the same thing. one v one for now. Papi Chulo trying to play towards main. He's doing some twists.
What is he doing?
He's doing some turns.
He's having some fun.
And in the end, Fancy United. You get the pinch though, trying to be created, crafted by Senor Carl, and Mojer sliding on in. Nizzy goes for the contact. Fancy United taking the fight to an awkward position from Naos. And look at Yes I Can clean on up.
Senor Carl. Oh, oh, he didn't even see him.
Oh, oh.
Free kill on his way. Yes, I can. They're just having fun with this.
Yeah, just maybe psych out what Fancy's doing, and Senor Carl delivers himself.
No.
Maybe some tech issue. I don't know what's happening.
Well, they're not even buying on up right now, and Fancy United decide to just push and take them all down.
One enemy remaining.
United getting a bonus round here.
Ten seconds left.
They just go for the collapse towards the spawn. Here comes Mojer! What can he do? Absolutely nothing. Found out, taken on down, and it's three to zero now.
ก็ตามภาพเลยนะครับ เหมือนจะมีการโยนเกมกันเกิดขึ้น ตอนดูสดนี้ผมแบบ what the มากอะ่ะ ยิ่งหัวร้อนจากคู่แรกมา และคู่สองแม่งเป็นแบบนี้อีก มันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วแฟนซีเนี่ยนำเนออสไป สามต่อศูนย์ win และก็มีการหยุดเกมผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง และก็เป็นข้อความเดิมครับ ขึ้นมานะบนหน้าจอไลฟ์สด และสาเหตุที่เหมือนกับมีการโยนเกมกันเกิดขึ้น คือทีมงานสื่อสารกับนักแข่งผิดพลาด โดยไปคุยกันอีท่าไหนไม่รู้ครับ ทีมงานเนี่ยเริ่มแข่งจริง และออกถ่ายทอดสด แต่นักกีฬาน่ะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการทดสอบระบบทดสอบ ping ถึงว่าทำไมเลือกตัวกันมาแปลกๆ และเล่นแบบโยนเกม เพราะนักกีฬาเนี่ยเข้าใจว่าแค่ทดสอบระบบเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าแข่งจริง กว่าจะเริ่มคู่ที่สองเนี่ยจริงๆก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วครับ แล้วก็แข่งกันมาแบบทุลักทุเลมาก replay ไม่มีเสียงจับภาพแปลกๆ ตัดสลับมั่วไปหมด แน่นอนครับว่าแฟนเกมเนี่ยก็เริ่มโถมเริ่มด่าประเทศไทยกันยับยับแล้วครับว่ามีประสิทธิภาพในการจัดแข่งไหมเนี่ย แต่ก็เป็นแฟนซีที่ชนะเนออสไป สิบสามต่อเก้า win ไปต่อกันในแผนที่ที่สองด่านเพร์ลแข่งกันมาได้สักพักนะครับในราวที่ สิบเนออสนำแฟนซีอยู่ ห้าต่อสี่ win ทันใดนั้นเอง
To the site, Nano Swarms and that Gravity was prepped though, so those could be a problem if Naos just simply try and take this site.
Yeah, and hey, Fancy United, can they draw things over, or rather, at least try and equalize?
เวลาผ่านไปอีกเกือบหนึ่งชั่วโมง ทีมงานก็แจ้งว่าเซิร์ฟเวอร์แลนระเบิด แข่งต่อเซิร์ฟเวอร์แลนไม่ได้แล้ว จนต้องให้นักกีฬาเนี่ยต่อเน็ตและแข่งแบบออนไลน์แทน คืออยู่งานแลนนะ แต่ต้องแข่งแบบออนไลน์ หัวจะปวดฮะ แน่นอนครับว่าแข่งแบบออนไลน์ใช้เน็ตแบบนี้เนี่ยอาจจะมีการตั้งคำถามจากแฟนเกมนะครับว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยเน็ตดีบางคนเน็ตไม่ดีหรือเปล่า จะมั่นใจได้ยังไงว่าทั้ง สิบ คนที่แข่งอยู่น่ะ ping เท่ากันเน็ตเท่ากันหมดก็ยังว่าแหละครับอยู่งานแลนแต่แข่งแบบออนไลน์นะอาจจะมี ping เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็กลับมาแข่งได้แบบปกติ จนทีมเนออสชนะไปใน map นี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งแผนที่ไปต่อกันในแผนที่ที่สามด่านแอสเซนถึงจะมีการ pause กันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็เหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว จนจบด้วยชัยชนะของเนออส สิบสามต่อหก win ทำให้ผลสกอร์รวมเป็นเนออสชนะแฟนซีไป สองต่อหนึ่งแผนที่ และท่านผู้ชมรู้อะไรไหมครับ ตอนที่คู่ที่สองแข่งจบเนี่ยมันจบตอนเที่ยงคืนกว่าครับและยังต้องแข่งคู่ที่สามต่อเป็นคู่ของสกาจากญี่ปุ่นกับทีมบองเกอร์จากออสเตรเลีย และกว่าจะเริ่มการแข่งคู่ที่สามก็ปาไปตีหนึ่งกว่า แข่ง Esport ตอนตีหนึ่งเนี่ยนะ แน่นอนว่าทีมจากญี่ปุ่นเนี่ยก็มีแฟนเกมชาวญี่ปุ่นเชียร์อยู่แล้ว และคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆครับ เริ่มแข่งตอนตีหนึ่งเวลาในญี่ปุ่นเนี่ยก็ประมาณตีสามแต่ขนาดตีสามในญี่ปุ่นนะครับคนดูเกือบหมื่นเลยนะ ส่วนออสเตรเลียนะครับก็ประมาณตีสี่ตามเวลาออสเตรเลียนะ แต่โชคดีครับที่คู่นี้เนี่ยแข่งได้แบบปกติ ที่ผมบอกว่าปกติเนี่ยเพราะผมหลับไปตั้งแต่ตีสองแล้วครับสรุปแล้วการแข่งในคู่ที่สามเนี่ยก็จบแบบไวๆสกาชนะไป สองต่อศูนย์ แผนที่ จบการแข่งไปเนี่ยก็ประมาณตีสามเกือบตีสี่เวลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ประมาณตีห้าเวลาที่ออสเตรเลียเนี่ยก็หกโมงเช้าต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการแข่งนี้เนี่ยผมหัวร้อนมากครับหัวร้อนแบบว่าอะไรวะทำไมทีมงานอินโดเขาไม่มืออาชีพเลยวะและประเทศไทยเนี่ยต้องมาโดนด่าเนี่ยนะหัวร้อนจนความรู้สึกหัวร้อนนั้นน่ะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกสงสารทีมงานเลยครับเพราะกว่าจะแข่งจบกว่าจะเคลียร์ของเพื่อเซตระบบแข่งในวันพรุ่งนี้ต่อเนี่ยก็เช้าพอดีใส่บาตรได้เลยครับรวมๆแล้วนะครับการแข่งนี้เนี่ยใช้เวลาในการ stream ไปสิบห้าชั่วโมงแค่สามคู่นะครับใช้เวลาสิบห้าชั่วโมงผมนี่แบบเวทนากับทีมงานจริงแต่ก็เป็นประเทศไทยนี่แหละครับที่รับจบโดนด่ายับจากแฟนเกม VALORANT ทั่วเอเชียจนทาง VALORANT Thailand ได้ออกมาประกาศเกี่ยวกับการแข่ง VCT Ascension Pacific คือเนื้อหาใจความของประกาศนี้เนี่ยก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะคืนเงินเต็มจำนวนในประกาศตอนแรกเนี่ยทีมงานพิมพ์คำผิดด้วยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคนที่ซื้อตั๋วเข้าไปดูอ่ะเขาดูได้แค่คู่แรกครับเพราะกว่าคู่สองจะจบเนี่ยมันจบเที่ยงคืนอ่ะใครเขาจะอยู่ดูคู่สามไม่ต้องพูดถึงเลยครับเกือบเช้าก็ถือว่าแสดงความรับผิดชอบดีนะครับกับการคืนเงินเต็มจำนวนเพราะการจัดงานที่ห่วยแตกไม่มืออาชีพของ วัน อัพ นะ organizer จากอินโดนีเซียนะครับคือแฟนเกมเนี่ยเขาไม่ด่าประเทศอินโดนีเซียอยู่แล้วครับเขาไม่ด่าไทยนี่แหละฮะเพราะหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าสถานที่จัดแข่งเนี่ยคือประเทศไทย organizer เนี่ยก็น่าจะมาจากประเทศไทยนั่นแหละครับแล้วก็เป็นประเทศเรานี่แหละครับที่แบบว่าโดนด่าไปนะและที่สำคัญที่สุดครับมันมีผลกระทบต่อนักแข่งด้วยนะเรื่องเวลาการแข่งนี่ก็สำคัญนะครับเริ่มแข่งตอนตีหนึ่งอะนักแข่งนี่ง่วงนอนจนจะหลับหมดแล้วมั้งครับฟอร์มการเล่นหรือว่าแผนการเล่นเนี่ยสมองก็คงจะแบบหลอนไปหมดแล้วมั้งครับและการที่ pause บ่อยหยุดบ่อยเนี่ยมันเสียโมเมนตัมและความมั่นใจมากๆนะครับก็ขอจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยหรือสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปก่อนใครหรือจะ donate Super Thanks กันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะกราบขอบพระคุณมากครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย